มาครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูรถเก๋งนะครับ จากค่ายเดียวกันก็คือ Honda นะครับ 2 แบบ 2 สไตล์ Accord กับ Civic นะครับนะ ทั้งคู่เป็นเครื่อง 1.5 เทอร์โบนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาไล่เรียงให้ฟังนะครับว่า Accord น่าจะเหมาะกับใคร Civic น่าจะเหมาะกับใครนะครับนะ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูนะครับ นี่ให้ดูก่อน Accord นะครับ ใส่ชุดแต่งเรียบร้อยนะครับนะ นี่ลิ้นหน้าคาร์บอนนะครับ สเกิร์ตด้านข้างก็เป็นคาร์บอนนะ ducktail คาร์บอน คันนี้นะ เลขไมล์อยู่ 80,000กว่าโลนะครับนะ เลขไมล์อยู่ 80,000กว่าโล มือเดียวป้ายแดงนะครับ เข้าศูนย์ตลอด นะคันนี้จัดทรงลงแม็กให้เรียบร้อยนะครับนะยางใหม่ปี 25 นะครับ คันนี้นะครับ 789,000 บาทนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 13,000 กว่าบาท อันเนี้ยนะครับเหมาะสำหรับนะครับลูกค้าที่ อาจจะอยู่ในวัยทำงานแล้วนะครับนะไปติดต่องานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ ดูดีมีสไตล์นะครับกับอีกคันหนึ่งนะครับ ถ้าเป็น Civic นะ คันนี้เป็น 1.5 EL Plus ปี 21.22 นะครับ คันนี้นะ ราคาอยู่ที่ 699,000 บาทนะครับ ผ่อนเดือนละ 11,000 กว่าบาทนะครับ คันนี้ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ก็จะเหมาะกับนักศึกษาละกันนะกำลังเรียนใกล้จบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขับรถไปเรียนนะ บอกเลยว่าตัวตึงของมหาลัยเลยนะ Civic นะ คันนี้ก็ใส่ลิ้นหน้าคาร์บอนนะครับ ด้านข้างนะครับแม็กใหม่ยางใหม่ให้พร้อมแล้วนะครับนะคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่เราแต่งขึ้นมานะทั้ง2คันนี้เลยนะครับเอาไว้ให้ลูกค้านะครับออกไปจะได้แบบพร้อมใช้ได้เลยนะครับนะทั้ง2คันนะครับฟรีจัดฟรีดาวน์ฟรีโอน ก็ฝากไว้ด้วยครับกับ Accord 1.5 EL Turbo นะครับกับ Civic 1.5 EL Plus นะครับโอเค ฝากไว้ด้วยครับทั้ง2คันนะครับ
Would not lie, baby. You beat me up like Friday. It's how we know.